นี่ตอนนี้เรามาถึงที่
อมก๋อย
อมก๋อย แล้วดูอุณหภูมิบนหัว นี่ 12 องศา นี่เรากำลังแวะซื้ออาหารเช้ากัน เป็นไงรสชาติกาแฟวันนี้
สุดปัง
<laughs> ไปซื้ออาหารเช้าเหอะหมูปิ้ง หมูปิ้งรอเราอยู่ แล้วเราก็มาที่จุดลงทะเบียนก่อน เราก็มาปั๊มกัน แต่ว่าต้องปั๊มหน้านี้เนาะผู้เนาะ มันไม่มีอ่ะ มันเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าไม่เป็นไร เราได้ปั๊มแล้วว่าวันนี้เรามา
เย่
เย่เย่ตอนนี้เรากำลังเอาของมาฝากให้ลูกหาบ แบกไป แต่ผู้เราไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่าว่ากระเป๋าเราเท่าไหร่
ไปฮะ
ของผู้เท่าไหร่ของผู้เท่าไหร่ ประมาณ 12 กิโล ของผู้ 12 กิโลนะคะ ฝากยกของพี่ขึ้นมาให้หน่อยดิ สองข้างเลยก็ได้มันหนัก ของฉันปาไป 15 กิโลค่ะรอบนี้
เฮ้ยมันหนักเน้นนะพี่เนม
สุดยอด แก้วเท่าไหร่อ่ะ ของแก้ว 8 กิโลค่ะ ของคุณแก้ว 8 กิโลเอาของออนนี่อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ปาไป 9 กิโลครึ่งอ่ะ 10 กิโลค่ะ 10 กิโล นอตอเท่าไหร่ ของนอตอ 12 กิโล นี่เราต้องขึ้นโฟวิวไปก่อน
อันนี้10อันนี้
ฝึกโยก ฝึกโยก
ขึ้นนี่หรือว่าเนี่ย
วางพื้นก็ได้ครับ ตอนนี้ไหวเปล่า
สบาย
สบาย แต่คนนี้ไม่สบายอยู่ตรงเนี้ย
45 องศาได้อะ
มือก็ต้องจับนะครับกล้องก็ต้องถ่ายนะครับ
จะถึงยัง
ยังไม่ทันจะถึงครึ่งเลย เพิ่งจะสไลด์ลงมาอันแรกเอง
จะถึงยัง ไม่มีรถมา
เอาแล้วความบันเทิงก็คือตรงนี้แหละ ทำไมข้างหน้าเขาสายย่อกันหมดเลยอะ
ถ้าเพลงมานะ
เพลงมาคือ
เต้นเลย
เต้นเลยดิ
ไม่มีที่จะยืนแล้วเนี่ยตอนนี้ นั่งก็ไม่มีที่
ทำไมเขาย่อกันอีกแล้วอ่ะ น้ำตาลย่อด้วยเปล่า
ถึงยัง ยัง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เร็ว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 
แล้วโอ้แก้ว
เราสไลด์ลงมาถึงแล้วค่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นไม่ได้จ้ะ ได้ขึ้นไม่ได้ ระวังหัวนะคะ
เรานั่งรถมาถึงที่จุดเริ่มเดินเท้าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเดิน กัน พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแก้วพร้อมป่ะ
พร้อม
ทำไมเสียงเป็นงั้นน่ะใช้แรงหมดไปกับการย่อก็เหรอ ไปเราลุยกันดีกว่า ตอนนี้หน้าทุกคนคือพร้อมชมพู่พร้อมไหม ขอเสียงน้าตอหน่อย เสียงน้าตอไปเบาจังอะ
รอเพื่อนมา
เออไปลุย ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงเราเริ่มเดินกัน เราจะเดินอย่างชิวๆ
ถึงเย็น
ถึงสัก2 ทุ่มอะไรอย่างนี้
ก็เย็นเกิน
ไปเดินกันเดินกัน นี่เราเดินมาถึงป่าสนเขาแล้ว จุดแรกเรายังสบายอยู่ ใช่ไหมจุดแรก ไปพร้อมลุยต่อกันไหมไปลุยแก้วพร้อมฮะชมพู่พร้อมไหมฮะไปน้ำตาลพร้อมนะฮะอันนี้พร้อมค่ะสู้ไปฮะ ตรงไป นี่แล้ว เราจะเดินไปต่อ นี่ เรามาถึงจุดถัดมาแล้วก็คือ จุดชมวิวเนยห้อยจันทร์ วิวสวยมาก ถึงจุดชมวิวเนินห้อยจันทร์แล้ว เขาวิ่งมาแล้วครับเขาวิ่งนำหนึ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับหนึ่ง ตามด้วยแก้วตามมาติดๆเลยครับ สู้เขา
มันชันจนแบบกลัวลื่นอะ
สบายสบาย ลุยไปเช็คหน้าตายังพร้อมอยู่นะ
พร้อม
พร้อมหน้าตาพร้อมนะคะ
เอ๊ะจะไหมอ่ะ
โอเคไปค่ะลุยค่ะ พร้อมไหม พร้อม เราเดินมาน่าจะเกือบครึ่งทางได้แล้ว คนข้างหลังยังสบายดีอยู่ใช่ไหมนะ มุดไปไหนละ นี่เรามาถึงจุดพักจุดถัดมาแล้วก็คือนักดนตรีแห่งพงไพร เขาบอกว่าตรงนี้ให้เราลองแบบเงียบๆว่าลองฟังเสียงดู จะได้เสียงนักดนตรี
นี่จริงด้วย
ตอนนี้ก็คือเที่ยง 16 นาที เราเดินผ่านจุด ที่เป็นจุดพักตรงนักดนตรีแห่งพงไพรมาแล้ว
ที่จริงกลุ่มเลนคูเวอร์ก็ดี
เรามาแวะกินข้าวกันตรงนี้แหละ <laughs> หิว ไม่น่าเป็นงั้นละครับ
สบาย
สบาย
ดูดิสภาพดูสภาพ
เหนื่อยแบบออกเลยปะ
ชิว
เหนื่อยแบบออกการเลยล่ะ
ชิว
<laughs> ทำไมยิ้มแห้งงั้นนะ
ชิว
เออน่ารัก ห้าคนเห็นแค่ครึ่งหัวมันปะ
น่าจะถ่ายเดี๋ยวป่ะหนูว่าน่าได้
อืม
ให้เห็นแค่ตา
ไม่หนูว่าได้ว่ะ เราจะยังไงอีกสองคนต้องฝั่งนู้น
เที่ยว ต้องโผล่มาแบบ
ข้างหน้ายังไหวกันอยู่เนาะ
แก้วเดินไปนะพี่ถ่าย
เราก็ถ่ายวิดีโอซ้อนคุณอีกทีหนึ่งจ้า
นี่น้องคนข้างหน้าเขาคลิปแรกนะครับผม ไม่ธรรมดา เปล่าไม่สู้ ไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดานะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาอ้าวนาฬิกา stop ทำไม ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง29 นาที ทุกคนยังไหวอยู่ ผู้ไหวอยู่เนาะ ผู้ไหวฮะ
เริ่มขึ้นแล้ว
นี่เป็นไงท้อปะ
ไม่ท้อ
ไม่ท้อเลยเหรอร้อนจะตาย
สู้ สู้
โอ้ ถ่ายไปเลย
กล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหน้าไงมีกล้องเดียว ถ่าย หมุนกันเองเลยอะ เห็นข้างหลังเขาด้วย ตอนนี้แสบตามากเลย แสบตาก็มองตาเด็กไปดิ
เอาเดินตามมาทำไมอะ
เอาเดินไปดิ
ไม่ได้เดินตามให้ยืนอยู่กับที
เดิน่ไปเดินไปเดินไป
ไม่เอา
เดินไปเร็ว นี่เราถึงตรงป่าต้นน้ำแล้ว เราก็มาถึงสนามกอล์ฟช้างแล้ว ตรงเราถึงตรงลานกลางเต็นท์แล้วไปได้ยินเสียงคน เรามาถึงลานกลางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตรงนี้กัน เราใช้เวลาไปประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งรวมกินข้าวแล้ว เดินตั้งแต่ตอน 11 โมง ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมง 35 นาทีเรามาถึงลานกางเต็นท์ เรากำลังจะไปดู พระอาทิตย์ตก ไม่ ไปถ่ายรูป อีกนิด อีกนิดจะเดินกลับเต็นท์แล้วนะ นี่เราจะถึงตรงนั้นแล้ว สวยเนาะ นี่ ดอยหัวสิงเป็นจุดสูงสุดของดอยม่อนจองที่มีความสูงถึง 1,949 เมตรจากระดับน้ำทะเล ถูกเรียกว่าหัวสิง เพราะว่าพอมองงี้แล้วเหมือนหัวสิงเลยจ้า นี่
ไหน
โอ้ย จะไปว่างวันไหนบ้างวะเนี่ย
ครั้งนี้เราเลือกเดินทางมากับเพจคลุกฝุ่นทัวร์แนะนำเลยว่าสตาฟที่นี่บริการดีมากๆ ครั้งนี้เนี่ยเรามาในช่วงปีใหม่เราก็เลยมีการจับฉลากของขวัญกัน ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ลมเย็นมาก เรารอพระอาทิตย์ขึ้น นี่เราลงเขามาตั้งแต่ตอนเท่าไหร่นะ 8:45
43ประมาณ กินให้หมดเลย
อ้าวคำเดียวก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะเอาจะเอาแค่คำเดียว
ขี้เกียจกินหลายคำ
โอ้ไม่ทันละ
หนูใส่ไว้ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างหน้า
ไม่มีใครมากโอ้สมาชิก
สมาชิกหน้าตายังพร้อม
สำหรับทริปม่อนจองรอบนี้สนุกมากๆเลย เจอกันทริปหน้านะ บ๊ายบาย